สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูคุณวุฒิการศึกษาที่ตรงตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งของเจ้าพนักงานทันตสาธารณาสุขป,ปฏิบัติงาน 1. ได้รับประกาศนียบัตรทันตกรรมซึ่งมีระยะเวลาการศึกษาไม่น้อยกว่า2ปีต่อจากประโยคมัธยมศึกษาตอนปลายที่ศึกษาวิชาสามัญหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันหรือเงินเดือนที่จะได้รับ1880บาท สองได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงทันตสาธารณาุุขเงินเดือนที่จะได้รับ11,510บาท สำหรับเพื่อนคนไหนอยากรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องใช้คุณวุฒิอะไรบ้างที่ใช้สมัครสอบพร้อมเนื้อหาที่ออกสอบปีล่าสุดทางเราจะมีอ e ีบุ๊กฟรีที่ได้รวบรวมข้อมูลเอาไว้ให้แล้วพร้อมยังมีหนังสือแนะนำของแต่ละตำแหน่งให้เพื่อนๆได้ไปซื้อมาอ่านกันอีกด้วยสามารถขอได้ที่ Facebook Page b o n e x a m โดยทำการกดติดตามทั้ง Facebook Page ช่อง YouTube และ TikTok เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแล้วแคปเจอร์หน้าจอส่งมาที่ Facebook Page เพื่อขอรับอ e ีบุ๊กได้เลยนะคะ